สวัสดีค่ะ ตอนนี้ติ๋มอยู่พิกัดที่โครงการบ้านสวนพิกุลแก้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีว่างอยู่หนึ่งแปลงค่ะ คือแปลงสามร้อยสามสิบเจ็ดตารางวานะคะ แปลงนี้นะคะ ซึ่งข้อดีของแปลงนี้นะคะ จะอยู่ท้ายเลยนะคะ เป็นแปลงสุดท้าย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จะมีติดคลองสามเอ็ดนะคะ ซึ่งเป็นคลองส่งน้ำนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ ที่ตั้งเป็นคูนะคะ นั่นนะคะ เป็นคันคันดินสูงๆนะคะนะคะ นะคะ แปลงนี้นะคะขนาดสามร้อยสามสิบเจ็ดตารางวานะคะ และที่สำคัญนะคะมีที่งอกอยู่ประมาณยี่สิบตารางวาค่ะ เดี๋ยวติ๋มจะ กลับกล้องให้ดูจ้า เนี่ยนะคะ นี่คือโครงการบ้านสวนพิกุลแก้วของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้มีลูกบ้านอยู่ประมาณ ห้าหก หลังแล้วนะคะ แล้วก็หลังด้านนู้นเนาะฝั่งโซน A ด้านนี้เนาะก็จะมีเนี่ยค่ะกำลังจะสร้างบ้านค่ะ เป็น บี หก บี เจ็ด เนาะนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ ที่ดินนะคะจะต่ำกว่าถนนประมาณสี่สิบ สามสิบถึงสี่สิบเซนนะคะเนี่ยค่ะฝั่งด้านนี้ ที่เรามองเห็นนั้นก็จะเป็นวิวเขานครนายกนะคะ วิวเขาใหญ่ ที่นี่นะคะ ติ๋มอยากจะบอกว่าห่างจากตัวจังหวัดก็เพียงแค่ประมาณสิบห้ากิโลเองนะคะ เดินทางสะดวกสบาย แล้วก็ไปที่นู่นเนาะไปตัวอำเภอบ้านนานะคะ ก็อยู่ประมาณ แปดกิโลนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะอยู่ตรง วัด พิกุลแก้วก็ห้ากิโลค่ะ ตลาดใหญ่มากนะคะทำธุรกิจได้นะคะเซเว่น ซี เจ มีนะคะ นี่ค่ะ แปลงนี้เนาะตรงนี้จะมีที่ดินแถมด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราทำพอดีตอนเริ่มโครงการก็ทำเป็นรูปตัวทีไว้สำหรับกลับรถนะคะ ดินตรงนี้เราก็แถมให้นะคะ นี่ค่ะ แปลงนี้โฉนดพร้อมโอนนะคะ มีหลักหมุดนะคะ ชัดเจนนะคะ นี่คือหลักหมุดนะคะ หลักหมุดของแปลงนี้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ฝั่งด้านนี้นะคะจะเป็น แปลงที่เราขายไปแล้วนะคะ คุณยายแกจะทำแนวลักษณะบ้านสวนเชิงเกษตรเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวแกแกชอบปลูกต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ น้ำที่นี่มีทั้งปีนะคะ น้ำไม่ท่วม นะคะนี่น้ำใสมาก ตรงนั้นจะเป็นที่งอกนะคะ ขอบประมาณยี่สิบตารางวาค่ะนี่ค่ะ พื้นดินระหว่างพื้นดินกับแปลงเนาะเนี่ยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชื่นชอบนะคะอยากได้บ้านสวนเกษตรนะคะที่ไว้เกษียณนะคะหรืออยากจะหาที่ดินเพื่อการลงทุนนะคะที่นี่นะคะราคาเรายังเป็นราคาเดิมๆอยู่นะคะสามร้อยสามสิบเจ็ดตารางวาเราขายอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทโอนให้ฟรีโฉนดคุดแดงด้วยนะคะ สนใจอย่าลืมที่ดิน สวนเกษตรบ้านนานครนายกทักติ๋มมาค่ะศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า ติ๋มลาไปก่อนสวัสดีค่ะ